สวัสดีครับ พบกับการสรุปพอร์ตสาธิตประจำหลักสูตร DIY Portfolio ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดือนนี้ต้องขออภัยที่มาช้าไปสักหน่อยนึงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ แล้วนะครับ ปกติเนี่ยก็จะอัปเดตได้ตั้งแต่วันรุ่งขึ้นถัดจากวันสิ้นเดือนนะครับ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยที่ช้าเพราะว่าอยากจะรอดูเลขแล้วก็ดูข้อมูลบางอย่างนะครับที่ เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลักๆก็จะเป็นตัวเลข Core ซี พี อี Inflation นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีพูดถึงในคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากดูปฏิกิริยาเกี่ยวกับราคาของหุ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันเนาะ แต่ว่าโดยรวมก่อนนะครับ เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับสินทรัพย์ลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ แทบทั้งหมดเนี่ยเป็นบวกนะครับ แล้วก็พวกที่ตกเยอะๆเนี่ยครับ โดยเฉพาะหุ้นจีนนะครับ บวกขึ้นมาเยอะมากบวกขึ้นมาบางกองเนี่ยบวกกันเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียว นะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆ Develop Market เนี่ยก็ถือว่าบวกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็นเลขหลักเลขหลักเดียวนะครับพอร์ตสาธิตเนี่ยก็บวกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งปีก็ยังถือเป็นปีที่ค่อนข้าง ยากลำบากสำหรับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงขาดทุนอยู่เป็นเลขสองหลักด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ตสาธิตกันเลย flow ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเปิด Excel นะครับ แล้วก็จะต่อท้ายด้วยการประเมินว่าพอร์ตเดือนนี้ที่มันดีมันแย่เนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วก็จบด้วยว่าเราจะตัดสินใจยังไงต่อไปนะครับ ไฟล์ต่างๆก็มีให้โหลดใต้วิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ Excel กันเลยนะครับ วันนี้ผมจะไม่ค่อยคล่องหน่อยเพราะว่าผมผมมีจอเดียวนะครับ ทุกทีจะมีสองจอนะครับ ก็พอดีวันนี้มาทำนอกสถานที่นิดนึงนะครับ มาดูพอร์ตเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ มูลค่าพอร์ตเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ อันนี้รวมเงินใหม่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนาะ พอร์ตโดยรวมตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่ defensive กว่าช่วงต้นปีนะครับ มี cash หรือว่าส่วนที่เป็นตราสารหนี้ที่อยู่ใน K Cash เนี่ย สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ก็เป็นกระสุนเก็บรอไว้ซื้อนะครับ มีอสังหาอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นอสังหากลุ่มที่เป็นอสังหาไทยผสมต่างประเทศเยอะหน่อยในในฝั่งเอเชียแปซิฟิกนะครับ อยู่ใน Principal iProp อี เอ็น A นะครับ มีหุ้นไทย สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีหุ้นต่างประเทศ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว สี่สิบเอ็ด นะครับถ้าถ้านับหุ้นกับอสังหาเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็จะมีสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีทองคำอยู่ สี่จุดแปด นะครับ สมมุติมองทองคำเป็น diversify asset คือเอาไว้กระจายความเสี่ยงเฉยๆเนี่ยก็อาจจะนับว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ค่อนไปทางปลอดภัยก็ได้นะครับโดยรวมเนี่ยก็จะมีสินทรัพย์กลุ่มที่เสี่ยงมากอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้า นะครับสินทรัพย์กลุ่มที่เสี่ยงน้อยลงมาอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า ก็ถือว่าอยู่ในสถานะที่ระมัดระวังนะครับก็อย่างที่เคยบอกไปในเดือนก่อนๆว่า รอจังหวะอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะเพิ่ม weight ของสินทรัพย์เสี่ยงเข้าไปนะครับหลังจากที่ตลาดมันฟื้นตัวนะครับซึ่งการฟื้นตัวเนี่ยมันก็ทายยากเนาะทุกคนก็พยายามมองหาว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนนะครับมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันว่าผมคิดว่ายังไงบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยว จริงๆมันก็มันก็ คิดยากตรงที่ว่าเดือนพฤศจิกเนี่ยมันฟื้นแรงมากเดือนตุลามันก็ฟื้นเนาะ ฟื้นติดกันมาสองเดือนแล้วเป็นไปได้ไหมว่ามันผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับเป็นไปได้ไหมว่าพอร์ตเนี้ยอ่ามันซื้อช้าไปแล้วก็ ก็เป็นไปได้แต่ว่าแล้วเดือนนี้จะซื้อเลยไหมก็ก็เดี๋ยวลองลองมาดูกันว่าว่าผมคิดยังไงนะครับอ่าในการตัดสินใจแบบนี้มันมีถูกมีผิดได้เนาะแต่ว่าถ้าผิดเราก็อย่าผิดเยอะนะอย่า อย่าอย่าช้าเกินไปถ้ารู้ว่าผิดก็ต้องรีบ react เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้มาดู performance ก่อน นะครับผลตอบแทนเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ได้มา สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เริ่มต้นเดือนที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เนาะจบเดือนที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็ระหว่างเดือนมีเงินเติม หมื่นหนึ่ง นะครับ แต่ว่ามันมีเงินงอกขึ้นมาอีก หมื่นสองพัน ก็คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งผลให้ตัวเลขสะสมของเดือนของปี หกห้า เนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับติดลบ สิบหกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่าลบหนักอยู่สอง digit นะครับปีนี้ผมคิดว่าคนที่จัดพอร์ตแบบนี้นะครับ asset allocation ลงทุนหลายประเทศนะครับส่วนไหนก็ยังลบประมาณนี้แต่ถ้าปีนี้ใครลงทุนในประเทศไทยเยอะหน่อยก็อาจจะลบไม่ถึงขนาดนี้หรืออาจจะมีกำไรด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่หุ้นไทยแบบ แข็งแข็งมากๆเมื่อเทียบกับหุ้นอื่น นะครับโอเคทีนี้ลำดับต่อไปเรามาดูไอ้ตัว สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ สองจุดศูนย์สี่ เนี่ย ว่ามันทำได้ดีหรือมันทำได้แย่เมื่อเทียบกับ benchmark นะครับก็มาดู benchmark กันเลยนะครับ benchmark เนี่ย ถ้าเป็น benchmark ของเดือน พฤศจิกายนเนี่ยครับบวกค่อนข้างแรงนะ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่พอร์ตบวกแค่ สองจุดศูนย์สี่ ทำให้เดือนนี้เราแพ้ benchmark เยอะมากนะครับแพ้ไปลบ สองจุดเจ็ดเก้า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีวิเคราะห์ทุกเดือนใช่ไหมว่าพอร์ตเดือนนี้ที่มันดีที่มันแย่เนี่ยเกิดจากอะไรเดือนนี้ก็ต้องบอกว่ามันแย่นะครับมันแพ้ benchmark นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมาดูก่อนว่าการที่ benchmark มันบวกได้ตั้ง สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันบวกมาจากอองค์ประกอบไหนของ benchmark นะครับ มาดูทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าดัชนีย่อยที่อยู่ใน benchmark ของพอร์ตนี้นะครับก็จะประกอบด้วยดัชนีทั้งสิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ดัชนีนะครับดัชนีตัวแรกก็คือดัชนีตราสารหนี้ไทยอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนะครับก็เดือนนี้บวกไป ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ดัชนีที่สองก็คืออสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับเดือนนี้บวกไปประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัชนีอสังหาริมทรัพย์โลกนะครับที่วัดผ่าน Global REIT Index เนี่ยบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าบวกเยอะเยอะมากนะครับตัวนี้แหละเป็นตัวหนึ่งมันมี weight สิบเปอร์เซ็นต์ ใน benchmark นะครับก็เป็นตัวที่ทำให้ดึง benchmark ให้มันบวกขึ้นมาเยอะนะครับหุ้นไทยบวก หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หุ้นโลกบวก สี่จุดหกหก นะครับพวกนี้ดึง benchmark ให้มันสูงขึ้นมาหมดเลยนะครับ หุ้นเอเชียบวกโหดมากนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเอเชียที่มีการกระจายหลายประเทศนะครับหลักๆก็มีจีนเนาะมีเกาหลีมี จีนที่เป็นพวก ที่เป็นโซนรอบๆจีนนะครับไต้หวันเราเรียกรวมว่า Greater China เนาะนะครับมีอินเดียมีอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าบวกค่อนข้างดีหลักๆก็ได้อิทธิพลจากจีนเพราะว่าจีนบวกแรงมากนะครับ ทองบวกไป เจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าองค์ประกอบของ benchmark อะไส้ในมันบวกแรงหมดเลยนะครับพอเอา อาการบวกแรงๆเนี่ยมาคูณด้วย weight ของ benchmark เนี่ยซึ่งเป็น weight ที่ใกล้เคียงกับแผนระยะยาวของพอร์ตเนี่ยนะครับมันเลยได้ไป สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอร์ตเนี่ยได้มาแค่ สองจุดศูนย์สี่ ต้องมีอะไรบางอย่างที่เราต้องสามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดจากอะไร นะครับแต่อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปนะครับอันนี้เรามาฝึกวิเคราะห์กันเป็นเดือนต่อเดือนเนาะในความเป็นจริงการวิเคราะห์เดือนต่อเดือนเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์แล้วเราก็แก้ไขเดือนต่อเดือนเนี่ยมันจะเปลืองค่า fee มากเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับดังนั้น การวิเคราะห์เดือนต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำให้ดูเฉยๆว่ามันมันอ่านค่าต่างๆยังไงเป็นการฝึกนะครับ แต่ว่าในการตัดสินใจจะปรับใหญ่หรือว่าปรับเล็กอะไรพวกนี้เราอาจจะดูค่าที่นานกว่านั้นแล้วเดี๋ยวพอสิ้นปีเต็มปีผมก็จะมีมาเหมือนรีวิวรอบใหญ่ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าทั้งปีมันเกิดอะไรขึ้นเราถูกเราผิดตรงไหนนะครับตอนนี้ดูเดือนต่อเดือนไปก่อนนะครับ เดือนต่อเดือนเนี่ยเดือนนี้ผมก็จะมาเปิดดูซิว่า performance attribution อย่างง่ายหรือว่าการแยกแยะองค์ประกอบของผลตอบแทนอย่างง่ายเนี่ยมามันไปมีปัญหาที่ตรงไหนนะครับอย่างแรกสุดเนี่ยก็เราจะดูที่ระดับของการทำ tactical allocation ก่อนนะครับ tactical allocation คือการที่เราเบี่ยงเบนน้ำหนักของการลงทุนเนี่ย ให้มันออกจากแผนระยะยาวส่งผลให้ผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ตรงกับแผน นะครับ benchmark เนี่ยเราใช้น้ำหนักตามแผนระยะยาวซึ่งก็คือตราสารหนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ property ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นไทย สิบห้า หุ้นโลกอ่ะหุ้นต่างประเทศ สามสิบห้า ทองคำ สิบ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามีการไปเบี่ยงเบนจากมันนะครับในที่นี้ผม overweight ไทยบอนด์เป็น สามสิบเก้า สังเกตว่าค่อนข้าง overweight อย่างหนักนะครับเพิ่ม cash เยอะมาก underweight property นะครับเหลือ สิบสี่จุดห้า อ่า overweight หุ้นไทยนิดหน่อย สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก สิบห้า นะครับ underweight หุ้นโลกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหุ้นต่างประเทศประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ underweight ทองคำเหลือแค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณลดลงประมาณครึ่งหนึ่งของ weight ที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นเวลาเราดูตรงนี้เราจะยังไม่เข้าไปดูในในรายกองนะครับว่ามันเกิดปัญหาที่กองไหนแต่ว่าเราจะดูเทียบกับ benchmark มันก่อนจะเห็นเลยว่าถ้าถ้ามองภาพใหญ่ๆนะครับคือผมมีการ overweight cash แต่เดือนนี้นะครับ cash เนี่ยมันบวกแค่ ศูนย์จุดสามห้า ในขณะที่สินทรัพย์ที่ผม underweight โดยส่วนใหญ่นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม property เห็นตรงนี้ไหมครับ ที่ผมวงไว้เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ กลุ่มหุ้นไทย นะครับ กลุ่มหุ้นต่างประเทศ ซึ่งหุ้นโลกบวกไป สี่จุดหก นะครับ หุ้นเอเชียบวกไป สิบห้าจุดห้า นะครับ ทองคำบวกไป เจ็ดจุดสามเจ็ด สิ่งที่ผม underweight ไว้ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันบวกค่อนข้างแรง เพราะว่าตลาดมันฟื้นใช่ไหมครับ พอร์ตเนี่ยมันตั้งอยู่ในสถานะ defensive คือตั้งการ์ดรอนะครับ แต่ว่าเดือนพฤศจิเนี่ยมันบวกแรง ผลก็คือในการทำ tactical allocation เนี่ยต้องถือว่าเดือนนี้ผิดไปเต็มๆนะครับ เพราะมีการตั้งการ์ดในขณะที่ตลาดมันฟื้นแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเดือนหน้ามันฟื้นแรงขึ้นอีกเนี่ยพอร์ตลักษณะนี้ก็จะแย่อีกอ่าคือมันจะกำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับอ่าแต่ว่าแต่ถ้าเดือนหน้าตลาดมันมันมัน drop ลงมาอีกก็พอร์ตนี้ก็อาจจะชนะอ่ามันก็จะสลับไปสลับมาอย่างนี้แหละครับ เอาเป็นว่าตอนนี้อ่าบทสรุปของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยในขา tactical allocation เนี่ยคือทำได้ไม่ค่อยดี มีการไป overweight อ่า cash ทำให้อ่าพอร์ตไม่ฟื้นตัวอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ อ่านั่นคือจบเลเวลแรกของการวิเคราะห์ก็คือเรื่องของ tactical allocation นะครับ ทีนี้มาระดับที่ สอง ก็คือเรื่องของการทำ security selection หรือว่า fund selection นะครับ อันนี้เราจะไม่ได้สน weight แล้วแต่เราจะสนว่ากองที่เราเลือกที่มาใช้เป็นเครื่องมือในการลงทุนเนี่ยอ่ามันทำได้ดีหรือแย่นะครับอ่าถ้าดูก็ลองดูบรรทัดที่เขียนว่า underperform เนาะ K Cash underperform benchmark ของมันเองนะครับอ่า เค ที Property อ่า Principal iProp N ก็พอได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้แพ้นะครับอ่า เอ เอส พี เอส เอ็ม อี เนี่ยเดือนนี้แพ้ค่อนข้างเยอะนะครับ ติดลบ หนึ่งจุดสอง นะครับที่ benchmark บวก หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ เค เอฟ จี Tech ติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ ในขณะที่ benchmark เนี่ยมันบวกด้วยซ้ำนะครับอ่า underperform เนาะ เค ที A share underperform นะครับ เพราะว่าแม้จะเป็นหุ้นจีนที่บวกเยอะนะครับ แต่เดือนนี้หุ้นจีนที่บวกเยอะเนี่ยมาจากฝั่ง All China หรือว่า H share นะครับอ่าหุ้นจีน A share ไม่ได้บวกเยอะมากนักก็ได้มา สี่จุดเจ็ด นะครับ ดังนั้นเวลาเอาไปเทียบกับ benchmark ที่เป็น Asia ex Japan เนี่ย ซึ่งสัดส่วน Asia ex Japan เนี่ยมันมีหุ้นจีน All China อยู่ในนั้นค่อนข้างมากนะครับ มันเลยแพ้นะครับ กอง ที เอ็ม บี เอ จี แอล เอฟ ซึ่งลงทุนในหุ้นเอเชียเองเนี่ย แล้วก็จริงๆก็ลงทุนใน H share ด้วยก็ก็ยังแพ้เลยนะครับ คือกองเนี่ยผมถ้าให้ผมสันนิษฐานนะครับ เขาก็มีการปรับน้ำหนักมีการอาจจะมีการ อาจจะมี weight หุ้นจีน หรือว่ามีตัวหุ้นจีนที่มันไม่ได้เต็มเต็มอัตราตาม benchmark เนี่ยพอเดือนนี้หุ้นจีนมันฟื้นเร็ว แล้วฟื้นทั้งทั้งแผงเนี่ยนะครับกองก็อาจจะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่นะครับ ก็เลยบวกมาแค่ สิบสองอ่าทองคำ นะครับ benchmark บวกเจ็ด ที เอ็ม บี Gold S บวกอ่าหกจุดหนึ่งสี่ ก็อ่าตรงทองคำเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่ามันเป็น Index Fund เนาะมันอาจจะมีความเพี้ยนที่ Time Zone มันอาจจะมีความเพี้ยนที่ อัตราการ hedge อะไรต่างๆที่ทำให้ผลตอบแทนมันเพี้ยนไปได้บ้างนะครับในบางเดือน นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าถ้ามองมองเดือนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเชิง selection เนี่ยมันมีกองที่ underperform หลายกองเกินไป นะครับผลของการ underperform หลายๆกองขนาดนี้นะครับมันเลยทำให้นอกจากขา tactical ที่ผิดแล้วเนี่ย selection เนี่ยมันก็ยังทำได้ไม่ดีด้วยในเดือนนี้ผลรวมเนี่ยมันเลยทำให้ overall ทั้งพอร์ตนะครับเมื่อเทียบกับ benchmark เนี่ยมันได้มาแค่สองในขณะที่ benchmark ได้มาสี่จุดปลายๆนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่พอร์ตทำได้ไม่ค่อยดีนะ นะครับโอเคทีนี้ นี่คือจบของเดือนที่แล้วแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นสถานะพอร์ตตอนนี้ทุกคนก็จะพอเห็นแล้วเนาะว่ามันเอียงมาทางอ่า overweight สินทรัพย์ปลอดภัยมากอ่ามีสินทรัพย์เสี่ยงน้อยนะครับทีนี้ในเดือนต่อไปเนี่ยเราจะตัดสินใจยังไงนะครับก็ผมจะ ให้ดูข้อมูลในภาพใหญ่ที่ตอนนี้ผมผมเฝ้าเฝ้าดูอยู่แล้วกันนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่เอามาอัปเดตเรื่อยๆ นะครับในหลายๆเดือนที่ผ่านมาอ่าก็คืออันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มราคานะครับของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งอ่าผมเอามาเป็นมาตรวัดหรือเป็นตัวแทนของหุ้นทั้งโลกแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นดัชนีที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่ง นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยตั้งแต่ เดือนสองเดือนมาแล้วครับตลาดก็ฟื้นตัวเนาะ ฟื้นตัวตอนนี้นะครับณวันที่สามสิบพฤศจิกาเนี่ยจริงๆข้อมูลเนี่ยตอนนี้ผมมีถึงวันที่สอง สองธันวาแล้วนะครับเพราะว่า วันที่ผมอัปเดตเนี่ยมันวันอาทิตย์ที่สี่นะครับแปลว่าผมมีข้อมูลคืนวันที่สองแล้วคืนวันที่สองเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับดัชนีมันก็อยู่แถวๆนี้อยู่แถวๆนี้อยู่แถวๆนี้นะครับอ่า ระดับระดับราคาตรงนี้ผม ดูดูเพื่ออะไรก็คืออ่าส่วนหนึ่งนะตอนนี้แล้วกันนะครับก็ดูว่าเอ๊ะมันจะเป็นขาขึ้นจริงหรือยัง จริงมากพอที่เราจะ อ่าเพิ่มน้ำหนักสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยกลับเข้าไปในระดับที่เป็นเขาเรียกว่าโหมดลุยหรือว่าเปลี่ยนจาก defensive เป็นเป็น aggressive หรือว่าเป็น moderate หรือยัง นะครับก็จริงๆมันก็มีมีมีลุ้นว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกลับเป็นขาขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาตรงนี้มันเป็นจุด จุดที่อยู่ที่แนวแนวต้านพอดีแนวต้านคืออะไรก็ถ้าสังเกตว่า เห็นเห็นวงกลมนี้ไหมครับอ่าสองวงนี้นะ อ่าแล้วก็วงล่าสุดคือตรงนี้นะครับ เอ่อการฟื้นตัวของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันอ่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความพยายามที่จะฟื้นกลับไปเป็นขาขึ้นเนี่ยอ่าอยู่ สามรอบแล้วถ้านับรอบนี้ด้วยนะครับเอ่อ สามรอบที่ผ่านมาเนี่ยเอาเอาสองรอบแล้วกันนะครับสองรอบก็คือรอบที่ผมชี้ลูกศรตรงนี้นะครับ มันมีความพยายามที่จะขึ้นไปแต่ว่ามันก็ผ่านแนวต้านตรงนี้ไม่ได้ก็คือเป็น trend line ขาลงตรงนี้ สองครั้งแล้วผ่านไม่ได้นะครับเราก็จะเรียกสองครั้งนี้ว่าเป็นเหมือน bear market rally bear market rally ก็คืออะไรคือการที่ เออมันยังอยู่ในขาลงนั่นแหละเพียงแต่ว่าตลาดมันมีการฟื้นตัวชั่วขณะด้วยแรงของการเก็งกำไรด้วยความคาดหวังอะไรต่างๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับไปเป็นขาขึ้นยังไม่ได้เพราะว่า มันมีแรงขายออกมาเมื่อเมื่อหุ้นขึ้นถึงจุดหนึ่งนะครับหรือว่าปัจจัยเชิง เศรษฐศาสตร์มหภาคปัจจัยพื้นฐานต่างๆด้านผลกำไรอะไรพวกนี้มันอาจจะยัง ยังดูไม่ได้ไม่ได้ที่จะฟื้นได้ชัดเจนอะไรเงี้ยมันก็มีแรงขายออกมา พูดง่ายๆก็คือเอ่อมันมันเป็นการขึ้นหลอกนั่นเองนะครับเป็นการขึ้นหลอกเอ่อคราวนี้รอบเนี้ย เอาตรงๆก็คือ ผมก็ยังตอบไม่ได้เลยว่ามันมันมันผ่านแล้วหรือเปล่านะครับลองลองเดี๋ยวลองอ่าลบที่วาดไว้เนาะคือมันก็ผ่านเส้นนี้ไปแล้วนะครับ แต่มันก็เพิ่งผ่านได้เพียงไม่กี่วัน นะครับแล้วเอาตรงๆตั้งแต่มันผ่านได้เนี่ยหลังจากวันที่สามสิบเนี่ยนะครับเอ่อวันที่หนึ่งวันที่สอง มันก็ อย่างวันล่าสุดมันก็เริ่มซึมๆแล้วนะครับ คือ ตอนนี้ตลาดก็น่าจะกำลังรอดูข้อมูลตัวเลขสำคัญตัวเลขหนึ่งก็คือการตัดสินใจของเฟดนะครับในเดือนธันวาซึ่งจะเป็นการตัดสินใจเป็นการประชุมเขาเรียกว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือว่าคณะกรรมการที่ตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายของรอบปีนี้ว่าเอ่อเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับตอนนี้ก็มี ความคาดหวังค่อนข้างมากว่ารอบนี้การขึ้นดอกเบี้ยจะอยู่ที่อัตรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลอดทั้งปีมาเนี้ยคือเฟดค่อนข้างขึ้นดอกเบี้ยแบบโหดนะครับขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับครั้งนี้ถ้าขึ้น ศูนย์จุดห้า มันก็จะเป็นทรายว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าเฟด คิดว่าไม่ได้ต้องเร่งขึ้นแล้วเนาะเอ่อเงินเฟ้อหรือตัวเลขที่เฟดเห็นเองเนี่ยอาจจะพอจะอุ่นใจได้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็เป็นไปได้ว่าการขึ้นตรงนี้มันอาจจะเป็นการขึ้นจริงๆแล้วมีสิทธิ์เบรกขึ้นไปแล้วก็อาจจะเป็นกลายเป็นขาขึ้นรอบใหม่เราออกจากวิกฤตครั้งนี้ได้แบบง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอนะครับอย่างนั้นเลยเหรอก็คือผมก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าเออเอาตรงๆตัวอ่าตัวเลขล่าสุดอะนะครับในเดือนตุลาคมเนี่ยซึ่งเป็นเลขอ่าผมอ่าตัวเลขเงินเฟ้อมีหลายตัวเนาะอ่าแต่ว่าผมเลือกดูตัวเลขที่มันเขาเรียกว่าเป็น Core พี ซี อี Price Index นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยแกว่งมากนักเพราะว่าอ่าเป็นตัวเลขที่อ่าเป็นเป็น Core Inflation แล้วคือเป็น Inflation ที่มีการตัดราคาสินค้าที่มีความผันผวนสูงออกไปเน้นของที่เป็น expense จริงๆของของคนอเมริกันนะครับก็ตัวเลขนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลขที่ที่เฟดให้ความสำคัญนะครับ ยู เอส Core พี ซี อี Inflation เนี่ยในเดือนตุลาที่ที่ประกาศมาล่าสุดเนี่ยซึ่งประกาศเพิ่งประกาศเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับน่าจะวันที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งธันวาเนี่ยนะครับเอ่อตัวเลขออกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าลดลงไหมลดนะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วมัน ห้าจุดหนึ่ง แต่ลองดูดิว่าตั้งแต่เมษามันก็ ห้า สี่จุดเก้า ห้า อ่าลงมา สี่จุดหก นิดหนึ่ง สี่จุดเก้า ห้า คือมันไม่มันยังไม่ได้มีเทรนด์ อะไร นะครับ คือ ตัวเลขอย่างเงี้ยมันมันให้อารมณ์เหมือนกับว่าแล้วแต่คนจะมองอ่ะถ้าคนมองว่ามันเป็นขาลงแล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่า ห้าจุดหนึ่ง มา ห้า เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีแล้วเดี๋ยวมันจะลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่มันก็เคยห้ามา สี่จุดเก้า แล้วมันก็กลับไปเป็นห้าได้นะ ห้ามันก็เคยลงมา สี่จุดหก แล้วมันก็ดีดไป สี่จุดเก้า ดีดไป ห้าจุดหนึ่ง ได้คือ ตัวเลขล่าสุดอ่ะมันมันมันอาจจะยังไม่ได้บอก อะไรมากนะครับนอกจากว่ามันลดลงจากเดือนที่แล้ว <coughs> นะครับแต่ว่าถ้าเอามาประกอบกับ การที่อ่าอย่างอย่าง วันที่หนึ่งหรือวันที่สองที่ผ่านมาเนี่ยอ่าเจอโรมพาเวลนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับออกมาแถลงว่าแบบรอบหน้าเนี่ยก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า เป็นไปได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเอ๊ะหรือว่าเฟดเห็นอะไรที่ที่ ที่มากกว่านั้นนะครับการเป็นไปได้ไหมว่ามันจะ soft ลงแล้วจริงๆอย่างเงี้ยครับคือคือตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ที่ bias หรือว่าอคติในใจแล้วแหละว่าเรามี bias ในทางดีหรือ bias ในในทางร้ายนะครับถ้า bias ในทางดีเนี่ยก็ควรจะมองว่าควรกลับเข้าไปเพิ่มสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่านี้ได้แล้วนะครับไม่งั้นมันก็อาจจะช้าเกินไปเนาะเอ่อ แต่แต่สำหรับผมเองอะครับผมยังรู้สึกว่าผมผมยังไม่ไม่อยากมองในทางดีขนาดนั้นอยากรอดูสักสักพักหนึ่งก่อนคำว่าสักพักหนึ่งก่อนก็คือเดี๋ยวขอดูราคาตรงเนี้ยว่ามันยืนได้ขนาดไหนนะ นะครับ อ่าพอร์ตสาธิตเนี้ยผมตั้งกติกาไว้ว่าจะไม่ปรับพอร์ตกลางเดือนเนาะเดี๋ยวก็มาดูสิ้นปีตอนเดือนธันวาครับว่าเออสุดท้ายจะเปลี่ยนใจไหมแต่ว่าวันเนี้ย ถ้าตัวผมมองเนี่ยผมก็ยังมองว่าเออ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระดับเงินเฟ้อแถวๆนี้ครับ มันไม่ใช่ระดับเงินเฟ้อที่ที่ที่ธุรกิจหรือว่าที่ประชาชนจะจะอยู่กันได้ง่าย นะครับ การที่มันลดลงมาแล้วก็จริงแต่ว่ามันยังค้างอยู่ที่เลเวล ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ core inflation เนี่ย เออ มันยังมีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาต่างๆตามมาในระบบเศรษฐกิจที่มันเป็นภาคที่เป็นไมโครกว่านั้นเช่นระดับของกิจการเล็กๆที่ไม่แข็งแรงระดับของอ่าประชาชนของบุคคลโดยเฉพาะบุคคลก็มีหลายระดับใช่ไหมครับโดยเฉพาะระดับที่เป็นรายได้น้อยอย่างเงี้ยอ่าซึ่ง เราไม่รู้ว่าอะไรจะจะจะตามมาเนาะดังนั้นตอนนี้พอร์ตที่มันยัง defensive อยู่เนี่ยผมก็คิดว่าเออยังไม่ได้จะไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าทิศทางของมันนะครับยังยังชอบความ defensive ตรงนั้นอยู่ นะครับแต่ว่า ในมุม ในมุมนึงเนี่ยอ่ะอันนี้ผมให้ดูเรื่องที่ที่เคยเอากราฟมาพอตให้ดูใช่ไหมครับว่าเมื่อเทียบราคาตอนนี้กับวิกฤตต่างๆในอดีตว่าถ้าใครมอง bull คือมองขาขึ้นเนี่ยตอนนี้ มันก็ มันก็เหมือนมากเลยนะเหมือนในปีหกสองเหมือนในปีสองพันสิบห้า นะครับถ้าใครมองขาลงเนี่ย for the bears เนี่ย มันเริ่มไม่เหมือนแล้วนะคือมันมันเริ่มขึ้นแรงกว่า pattern ในอดีตแล้วอย่างเงี้ยคือ มันก็มีความเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยหรือว่า เราเราจะเริ่มเข้าช้าไปแล้ววะนะครับดังนั้น ในในสถานการณ์ที่มันมันตัดสินใจยากเงี้ยแล้วมันอยู่ตรงกลางทางอะครับ คืออ่าสุดท้ายเราก็ต้องเลือกสักอย่างอะซึ่งซึ่งสิ่งที่ผมเลือกอะผมเลือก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 มาอย่างนี้นะครับคือผมจะ ใช้เงินใหม่หมื่นนึงเนี่ย นะครับเอาไปซื้อกองหุ้นเอเชีย ถามว่าทำไมเอาหมื่นนึงไปซื้อกองหุ้นเอเชียอ่าก็กลับมาดูที่หน้าพอร์ตนิดนึงนะครับ คือผมจะรู้สึกว่าตอนนี้เอ่อเวลาตลาดมันฟื้นเนี่ยเอเชียหรือจีนเนี่ยมันฟื้นได้ค่อนข้างดี นะครับอาจจะเพราะมันตกมาเยอะแหละ เอ่อ ในพอร์ตเนี่ย ผลจากการปรับโน่นปรับนี่ปรับนั่นที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลให้สินทรัพย์กลุ่มเอเชียครับก็คือ เค ที เอ Share กับ ที เอ็ม บี เอ จี แอล เอฟ เนี่ยในพอร์ตตอนนี้ผมมีแค่รวมกันมีแค่ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยในสินทรัพย์ฝั่ง Develop Market เนี่ยใน K-Change ใน เค เค พี จี เอ็น พี ใน เค เอฟ จี Tech เนี่ยรวมกันมันมีตั้งสิบเจ็ดเนี่ย คือมันคือแปดเทียบกับสิบเจ็ดอ่ะมันมันมันเอเชียมันมีน้อยไปหน่อยนึงนะครับดังนั้น ไหนๆก็มีเงินใหม่หมื่นนึงผมก็คิดว่าก็เอาเงินใหม่เนี่ยแหละไปไปเพิ่มความเป็นเอเชียนิดนึงแล้วมันก็เสมือนเป็นการลดลด cash ลงนิดนึงเพิ่มหุ้นขึ้นมานิดนึงแต่นิดนิดนิดจนอย่าไปเรียกว่ามันคือการกลับมาซื้อสินทรัพย์เสี่ยงเลยครับมันเป็นแค่การปรับสมดุลของสถานะพอร์ตนิดหน่อย ให้มันมีหุ้นฝั่ง emerging หรือฝั่งเอเชียมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็เดือนนี้ผมคิดว่า ผมตัดสินใจ ปรับ K-Cash นะครับก็คือตราสารหนี้ระยะสั้นหรือว่า Money Market ที่มีอยู่เนี่ย ไปอย่าง ที เอ็ม บี Go S ยอด สามหมื่น คิดเป็น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยถ้ากลับไปดูที่ Excel นะครับ มันจะทำให้ ที เอ็ม บี Go S เนี่ยมีสถานะเนี่ย วิ่งเข้าใกล้ สิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นซึ่งก็คือว่า อ่ามันคือสถานะที่เป็น neutral weight นั่นเองแปลว่าเดือนนี้ผมคิดว่าผมจะปรับทองคำเนี่ยให้เข้าสู่ neutral นะครับ เพราะว่า คือดอกเบี้ยตอนนี้มันก็ขึ้นมาในระดับที่ที่ค่อนข้างสูงแล้วเนาะ ดอลลาร์สหรัฐเองครับซึ่งมันแข็งค่าขึ้นเวลาที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มอ่อนลงมาระดับหนึ่ง เฟดเองเนี่ยแนวโน้มที่จะกลับไปขึ้นดอกเบี้ยแบบโหดๆผมว่ามันก็ยากแล้วมันอาจจะ ศูนย์จุดห้า นี่แหละนะครับ แต่ ศูนย์จุดห้า อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวอาจจะหลายครั้งนะ เอ่อดังนั้นแรงกดดันเรื่องดอกเบี้ย มันน้อยลงเนาะดอลลาร์ที่มันจะแข็งขึ้นมันก็อาจจะแข็งได้ยากแล้วนะครับเอ่ ความเสี่ยงโดยรวมมันก็ยังมีมาก ดังนั้นผมคิดว่าการกลับมาถือทองที่ระดับ strategic allocation เนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็น่าจะพอได้แล้วแหละ เพื่อเพื่อเพื่อทำให้ พอร์ตมันมีการกระจายความเสี่ยงที่โอเค แล้วในทางเทคนิคตอนนี้ครับ ทองคำก็น่าจะอยู่ในในจุดที่ ที่พอไปไหวแล้วนะครับอ่าลองดูเทคนิคเกี่ยวกับทองนิดนึงนะครับ ถ้าดูภาพใหญ่ๆแบบแบบดูเทียบเทียบราคา week เลยนะครับ ราคา week เนี่ยก็คือเอ่ออันนี้เป็นกราฟ week นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยคือค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สี่สิบ สัปดาห์นะครับ ราคาทองคำก็ฟื้นค่อนข้างแรง ก็กำลังจะเบรกค่าเฉลี่ย สี่สิบ สัปดาห์หรือว่า สองร้อย วันขึ้นไปแล้ว นะครับ ก็เป็น position ที่ผมคิดว่าเออเอากลับเข้ามาที่สถานะปกติของพอร์ตเนาะอ่าก็ โดยรวมนะครับ action ชุดเนี้ยนะครับ action ชุดเนี้ย สองข้อนี้มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้พอร์ตนิดนึง นะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับไป aggressive อะไร เดี๋ยวเรารอดูอีกทีเดือนธันวานะครับ ว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้าธันวามันโอ้โหมันฟื้นแรงเลยก็ถือว่าก็ก็เสียดายไป นะครับ แต่ยังไงก็ตามพอร์ตก็จะยังจะได้ประโยชน์อยู่บ้าง เพราะว่าเราลงทุนเป็น asset allocation มันไม่ใช่การทุ่มไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อย่างเดือนนี้ ที่ที่มันฟื้นแล้วเราบอกว่าเราฟื้นไม่เยอะเนี่ย แต่เราก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ มันก็มันก็ไม่เลวหรอกนะครับ asset allocation มันก็มีกลไกการป้องกันความผิดพลาดอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับเดี๋ยวถ้าเดือนหน้าทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นกว่านี้นะครับ มันไม่ได้ไอ้กราฟเนี้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ crash กลับลงไป เหมือนกับสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันที่เราเราจะเพิ่มหุ้นกลับขึ้นมาที่ระดับเรียกว่า moderate weight หรือว่า neutral weight นะครับ แต่ถ้ามันถอยกลับมาก็ ต้องมาเขาเรียกว่าทบทวนอะไรใหม่ว่า มันเกิดอะไรขึ้น หรือจริงๆแล้วเนี่ยวิกฤตนี้มันยังมันมันจะเป็นเหมือนกราฟนี้ไหม เหมือนกราฟนี้ไหมก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะ เพิ่ง ลงมาครึ่งทางเอง มันยังลงได้อีก เยอะอยู่นะครับ เป็นไปได้ไหม มันก็ยังความเป็นไปได้นี้มันก็ยังไม่ได้หายไปนะครับถ้าผมจะปิดจบ สรุปพอร์ตเดือนนี้ ก็คือระหว่าง weight ระหว่าง bulls กับ bear เนี่ย เดือนที่แล้วผมอาจจะค่อนมองไปทาง bear มากหน่อย เดือนนี้เนี่ยมันก็ มันอาจจะเริ่มมาเป็น หกสิบ สี่สิบ มากขึ้นนะครับ หกสิบ bull สี่สิบ bear นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเดือนต่อไปเนาะว่าเป็นยังไง ถ้ามันขึ้นมาสักแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในในใจเราอะนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยค่อยปรับกันไป นะครับอ่าก็หวังว่า ปีหน้า สองพันยี่สิบสาม มันจะเป็นปีที่ดีแล้วกันนะครับ หลังจากที่ปีนี้โดนกันมานะก็สำหรับตอนนี้อ่าพอร์ตมันฟื้นเนาะก็หวังว่าทุกคนจะใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับเอ่อ ก็มาเจอกันใหม่ในเดือนถัดไปนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ